Bust the beat!
สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะวันนี้ไม่ได้อยู่เอ้ยวันนี้ไม่ได้มาผมเอ้ยอยู่กับผมนายซิโร่มาสเตอร์วันนี้แต่วันนี้ไม่ได้มา cast เกมนะฮะ วันนี้จะมาเอ่อสอนวิธีการใช้ Vegas Pro นะฮะซึ่งเป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอแบบคุณภาพแบบขั้นพ่อขั้นพ่อขั้นแม่ขั้นพ่อขั้นเทพนะฮะ ใช้แบบตัดละตัดหนังระดับเทพๆได้เลยนะฮะไอ้เหี้ยเพลงกูดังแล้ว เดากันไอ้เบาก่อนเดาไม่ใช่เดาก่อน นะฮะเริ่มแรกมาถึง เราก็เปิดมานะดูที่ไฟล์ก่อนเลยนะดู interface ไฟล์ไฟล์นี้จะมี new คือการสร้างโปรเจกต์ใหม่นะฮะซึ่งเราจะสามารถปรับเลือกได้ว่าจะเอาขนาดประมาณไหนนะฮะ จะเป็นอินเทอร์เน็ตพาว standard ได้ดูความชัดนะ สี่จุดสาม อะไรอย่างเงี้ยแรงสุดก็นู่นนะครับ สี่ เค สิบหกคูณสิบเก้า นี่ สี่พัน กว่านั่นนะ ความชัด สี่พัน นะฮะ เดี๋ยวขอมาได้แคมแป๊บหนึ่งมันให้เมาส์ cursor กูปะ ไม่มาไม่มา เบบเบบโอเค โคตรเนมเหมือนเล่น War Thunder เลยตอนนี้แล้วไมค์กูกระเด็นชุดเลยนี่เฮียแม่งเอ้ย อะ ไฟล์ดูไฟล์ก่อน Open ก็คือการที่เราจะเออเปิดไฟล์ที่เป็นวิดีโอเป็นไฟล์อะไรออกมานะผมจะยกตัวอย่าง เช่นเอาไฟล์ เอาไฟล์อะไรดี เอา intro แล้วกันอ่ะสมมติ intro นี้ผมทำไว้ เปิด อ่ะเราก็จะลากมาได้นะปึ๊บ ลองดู พอไอ้เหี้ยดังปวดหูนะฮะ ดีรีบไปกันปิด นะต่อมาคือการเซฟถ้าเกิดคุณเซฟไปเฉยเนี่ยจะกลายเป็นจะเป็นไฟล์เป็นไฟล์เป็นไฟล์โปรเจกต์นะฮะไม่ใช่เป็นไฟล์แบบเป็นวิดีโอนะ ถ้าเกิด save as ก็คือเหมือนเซฟใหม่ทีนี้ การแบบเราจะลากเสียงเขาเอ้ยเราจะลากวิดีโอเข้ามาเนี่ยเราสามารถลากได้เลยนะดูก็ต้องดูเป็นไฟล์นะถ้าเกิดไม่ได้ก็ใช้ Format Factory หรือแปลงไฟล์เข้ามาให้มัน support นะฮะลองลองดูส่วนใหญ่ที่ support ผมจะใช้แค่ ดับเบิลยู เอ็ม วี กับ เอ่อ เอ็ม พี โฟร์ เอ็ม พี โฟร์ นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กี้ดูเป็นอะไรวะ ลองเอา intro เอา intro แหละ วางไว้ปุ๊บ ผมขอปิด track เสียงอะเบา track เสียงไว้ก่อน ทีนี้อ่ะเราจะซูมเข้ามาลากนี้เอานะซูม อ่ะทีนี้ เราจะทำการเซฟเป็นไฟล์ยังไง เซฟเป็นไฟล์ยังไงก็เราเปิดนะ render as ครับทีนี้เราจะมีให้เราตั้งนะ output folder ก็คือเราตั้งว่าเราไปโผล่ที่ไหนแล้วก็ชื่อนะฮะ ส่วนทีนี้เอ่อ output format ก็คือเราจะตั้งเป็นไฟล์นามสกุลอะไรอย่างนี้นะฮะ ปกติผมจะตั้งไปเป็นนี่ Windows Media Video หรือว่า ดับเบิลยู เอ็ม วี นะฮะตั้งไว้ที่หก หก เมก เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี วิดีโอนะฮะตั้งแปดตั้งแปดเมกแม่งเอ้ยเน็ตกูไม่แรงขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็ที่ผมแต่ เอ็ม พี โฟร์ เนี่ยก็ได้เหมือนกัน เอ็ม พี โฟร์ ได้เหมือนกันนะแต่ผมไม่แนะนำนะเพราะว่า เอ็ม พี โฟร์ นี่เวลาอัพขึ้นมันจะช้ากว่า ดับเบิลยู เอ็ม วี นะแถมไฟล์ใหญ่มหากาฬกว่าด้วยนะฮะเทียบไม่ได้เลยนะฮะ อ่าทีนี้ เราจะทำการเชื่อมคลิปสองคลิปเข้าด้วยกันอ่ะผมลอง เอา เอาที่เพิ่งอัดสดๆเลยเมื่อกี้ก็ได้อ่ะเมื่อกี้ผมเพิ่งอัดอันนี้ไป ขอบริการซิงเกอร์ part สองนะ อ่าแฟบ วิดีโอ ลากเข้ามาครับมันเป็นไฟล์ เอ วี ไอ ลากเข้ามาได้อยู่แล้วปื๊ดลากเข้ามาจะโผล่นี่เลยฮะ ทีนี้เราเห็นแล้วมันมีสองมีสองไฟล์วิดีโอสองไฟล์ track นะฮะ ทีนี้เราจะลากให้มันมาติดกันยังไงลากติดกันฮะก็ลองดู อุ้ย ปึ๊บมันก็จะเล่นไปปกตินะฮะแต่ถ้าเกิดเราเอาการมาทับกันจะเป็นการ fade in fade out นะฮะซึ่งทำให้เวลาแบบเปลี่ยนภาพจะ smooth ขึ้นลองได้เลยนะ ก็ลองให้มันอยู่ไกลๆหน่อยจะรู้สึกนะฮะเพราะว่าไอตัว intro ผมทำให้มันเป็น fade มัน fade ไว้อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ type ของ fade อีกต่างหากคือเราแบบมุดเราลากอ่ะเราลากงี้มาได้ปึ๊บ แล้วก็เลือก fade type fade type คือเราแบบจะให้มันแบบภาพมันหายไปยังไงไอ้ท่าไหนนะถ้าเกิดตรงแนวเงี้ยว่าคือจะขึ้นแบบตรงๆเลยนะ ภาพมันจะมาไปตรงๆตรงๆเลย มันไม่มีภาพอยู่แล้วนี่ว่ะไอ้เหี้ย ลองแล้วสภาพนะเดี๋ยวเอาเอาแบบช่องนี้เอาตรงที่มันแบบไม่มีภาพเลยกันอ่ะงดอย่างงี้มีภาพอยู่ใช่ไหม ลาก มันจะเป็นรูปนะดูสังเกตรูปมันจะเป็นแบบตัวโค้งอะแล้วลากออกมาครับ ปึ๊บมันจะ fade in แบบค่อยๆภาพจะค่อยๆมาฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูซูมแบบใกล้ๆแบบโคตรพ่อโคตรแม่เลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมาส์เมาส์กูเออ ปึ๊บอ่ะเอาไว้เห็นชัดเลยนะฮะ fade ยาวๆครับ ปื๊ดมันจะค่อยขึ้นมานะฮะลองเปลี่ยนครับลองเปลี่ยนเป็นลองเปลี่ยน fade type เป็นแบบ แบบนี้ดูฮะมันจะขึ้นมาแบบช้าๆแล้วค่อยมาเร่งตอนท้ายแทนนะฟืดมันก็แล้วแต่คนนะครับแล้วแต่คนจะทำ เพลงกูดับช่างแม่งรอแป๊บหนึ่งเน็ตกูไม่ค่อยดี <laughs> นะฮะ แล้วถ้าเกิดเราไม่อยากใส่เป็น fade type แบบนี้ล่ะเราก็ได้ครับเราเราดูที่ แท็บเราดูที่ interface ด้านนี้นะฮะมันจะมีให้เราเลือกคือ Project Media คือเป็นไฟล์ที่เราลากใส่มาว่ามีอะไรบ้างนะ Explorer คือการที่เราแบบ นี่ไว้เลยฮะแล้วก็สามารถตั้ง Favorite ในตัวโฟลเดอร์ว่าเราแบบเข้ามาดูที่ไหนได้นะฮะ อ่าผมตัวอย่างวิธีการใช้ Favorite อ่ะเราก็เปิดขึ้น My Com ได้ที่ผมเซฟไว้ก็ Fab นะ ก็ตั้ง Movie นะเราดูที่ Movie แล้วตั้งเป็น Favorite ครับ Add to my favorite ปุ๊บ ทีนี้เราก็ไม่ต้องไปดูบ่อยๆแล้วก็ เข้าดูที่ Explorer ได้เลย Desktop ดูที่ Favorite ก็จะมี Movie มาให้เลยนะไม่ต้องไปไกลๆง่ายดีนะ แต่ผมก็ถนัดลากจากตัวโฟลเดอร์ที่เป็นนี่ Explorer มาเลยมากกว่า <laughs> เอาเรามาเราดูที่ translation translation นะฮะ translation นี่คือแบบ ไอ้นี่ต่างๆนะเป็นแบบตัวแบบ translation เข้าใจนะเข้าใจว่า translation นะฮะ ก็คือการลากมดอ่ะเราขอยกตัวอย่างเอา clock wave ปุ๊บเรามาลากใส่ที่ตรงที่เป็นส่วนที่เรา fade ทำ fade ไว้นะฮะ มันก็จะกลายเป็น clock wave ปุ๊บเราลองเล่นดู ปื๊ดมันจะไม่มันจะไม่เป็นแบบ fade in แบบค่อยๆขึ้นมาอีกแล้วนะฮะ นี่เราก็คือเราเลือกใส่ได้นะแล้วถ้าเกิดเราเอาไป ลากทับกับคลิป intro มันก็จะเป็นหมุนๆมานะฮะ อ่ะลองฟืดมันก็จะหมุนมาอย่างเงี้ยฮะเป็น fade เป็นลองเป็น fade นะ เอ้าไอ้เชี่ยกูลบทำไมวะ กูต้องใช้เยอะ นะฮะ ก็แล้วก็การใส่ video effect ครับทีนี้เราก็เลือกอะไรเรา video effect เราจะใส่เอฟเฟกต์ให้กับวิดีโอของเรานะมีเยอะตั้งแต่ broadcast color ก็ดูว่ามันจะมีตัวอย่างบอกอยู่ อ่ะลองกรัสลองแบบเออ ลอง sunset ปืดใส่เข้าไปนี่แม่งเหลืองเลยครับแม่งเหลืองอ๋อยเลยครับเหลืองเป็นเยี่ยวเลยฮะ ฮะ กด Ctrl Z เพื่อการ undo นะฮะ อ่ะต่อมานะฮะเราจะทำ ตัดทิ้งนี้ไปก่อนเราทำการใส่หนังสือการใส่ตัวหนังสือนะฮะ tag media กับกดคลิกขวาและ insert tag media ทีนี้เราก็พิมพ์กับสนุกเลยนะครับแต่ส่วนแต่ผมไม่แนะนำนะฮะวิธีนี้เพราะมันจะแบบไม่ตัวอักษรจะไม่สวย ผมใช้วิธีใช้ Photoshop ทำแล้วทำเป็นในนี้เอานะเหมือนกับตัวเนี้ยครับผมก็ทำผมก็ใช้ Photoshop ทำเอา นะ แล้วค่อยมาใส่ทำอันนี้อีกทีนึงมันจะได้ใส่ stroke ใส่อะไรได้นะฮะ เออเฮียเน็ตกูไปอีกแล้ว ช่างแม่งกูเปิดในนี้ก็ได้ไอ้เฮียกูกูไม่อยากเปิดในนี้เพราะเดี๋ยวไม่ติดลิขสิทธิ์ไอ้สัส ไปเฮียดีวะ ปุ๊ด ไอ้เฮียมึงเอาปิดไปได้ละไอ้เฮียรำคาญหูกู ไอ้เฮียเมาส์เมาส์ dirty เออได้ไอ้เฮีย
Let's go, get your hands up in the air.
ดัง
Everybody knows that we're dropping here. So baby, let's go, get your body in gear.
เปิด โอเคมา ต่อ
You know I like it when you're dirty, dirty. Everybody get dirty, dirty. You know I
โอเคเฮียคันหลังแป๊บหนึ่ง การใส่แท็กอะไรกัน การใส่ subclip การทำ subclip นะฮะ subclip คือการแบบเป็นการแบบเชาคลิปนั้นอะเล่นวนกันเรื่อยๆแบบช็อตแบบ repeat อะ repeat เรื่อยๆแบบวน loop นะฮะปรับมันจะตึ๊ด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 ไปเลยครับลองได้ได้ เอาไปที่แฟบ movie ฮะอันเดิมแหละครับ delete tag ก่อน ช็อตไหนที่กูยิงกันบ่อยๆไว้เฮีย ตอนนี้กูใส่ซิมแท็กไว้ดีกว่า
If you feel me, get your hands up in the air. Everybody knows that we're dropping
อ่ะอ่ะเดี๋ยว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 
let's go, get your body in gear. You know I like it when you're dirty,
อ่ะสมมติผมจะเอาช็อตนี้ ปืด ช็อตนี้
You know I like it when you, you know I like it when you,
อ่ะแล้วเราก็ซูมครับ ซูมครับย่อครับ กูตัดไฟล์เสียงออก กด Ctrl U นะเพื่อให้ไฟล์เสียงกับ ไฟล์เสียงกับไฟล์รูปภาพมันไอ้ไฟล์วิดีโอมันแยกกันนะจากนั้นกดคลิกขวาแล้ว create sub clip ครับทีนี้คุณมึงลากยาวเลยครับลากยาวครับ นี่มันก็จะหมุนให้มึงแล้วครับเปิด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 เงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยครับ เนี่ย sub clip คืออย่างนี้ครับแต่ถ้าเกิดยาวเมื่อกี้มันจะเก็บใส่สองนี้มันหมุนเรื่อยๆครับ จะตัดก็ตัดให้มันดูดีถ้าถ้าเกิดจะทำก็ต้องทำให้มันมีใช้แบบดูจังหวะนะฮะ ต้องดูคลิปด้วยนะว่ามันนี่กันมากหรือเปล่านี่คือการ create sub clip อ่าโอเค หมดไปจบไปอีกเรื่องหนึ่ง เหลืออะไรอีกอะ อาใส่เอฟเฟกไปแล้ว translation ไปแล้ว edit undo ไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นนะฮะผมไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ view ก็ view นี่คือการเราจะเปิดดูอุปกรณ์อะไรต่างๆ insert ก็นั่นน่ะนู่นนี่นั่นนี่นั่นนู่นนู่นนี่นี่ นะเพราะส่วนใหญ่มันก็เปิดใช้ใช้ที่นี่เลยนะฮะ การ delete track นะฮะ อ่ะอันเนี้ยนะอ่ะดูให้เลย เนี่ยฮะมันจะไปด้วยกันมันจะอยู่ด้วยกันนะกด Ctrl U ครับเปิด แล้วมันจะไอ้เหี้ย กดแล้วดีกว่าเดี๋ยวนะ อ๋อยังไม่ได้เลือก track Ctrl U ปุ๊บเนี่ยไฟล์เสียงจะแยกกันนะมันจะแยกกันได้นะฮะ ลบให้หมด แล้วก็การใส่แล้วก็การปรับ opacity ของความคมชัดของคลิปนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันได้ทั้งเสียงได้ทั้งคลิปฮะเอาจริงๆเดี๋ยวขอ delete เสียงก่อนปุ๊บเราดูอย่างนี้ครับ ไว้ที่ข้างบนรูปคลิปครับแล้วมันจะเลื่อน opacity ลงมาความชัดลงไหมถ้าเกิดสุดถ้าเกิดศูนย์เลยก็ไม่เห็นเหี้ยเลยเลยล่ะครับ นะฮะ ส่วน opacity นี่มันจะสัมพันธ์กับตัวไอ้นี่ด้วยนะครับสัมพันธ์กับตัวไอ ไอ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  ไอ fade in fade out อะครับ เนี่ยฮะถ้าเกิดเราตั้ง opacity ไว้ต่ำ fade in fade out มันก็จะขึ้นแค่นั้นนะฮะ เนี่ยนะครับเห็นไหม อืมอะไรอีกอะ fade in fade out อะไรอีกอะ อ๋อการจัดหน้าคลิปนะ กูลบแล้วกูลากใหม่ทุกทีเลยเหี้ย ถ้ากดคลิกขวา pan crop ครับมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาให้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะปรับขนาดไหนนะฮะ คือขนาดวิดีโอขนาดนี้นะครับแต่เวลาเราเราจะปรับนะฮะเช่นอ่ะลองดู เดี๋ยวเราลองขยับดูครับจะเห็นเลยครับเนี่ยมันจอมันขยายครับ มันก็ได้ตามจำนวนคลิปนะฮะมุดเราย่อไว้ มันเหมือนกับการซูมครับถ้าเกิดสี่เหลี่ยมที่ดูในในเนี่ยใน Windows ข้างหน้าเนี่ยมันเล็กก็คือเราซูมจุดนั้นไปเยอะนะฮะแต่ถ้าเกิดไอ้นี่มันใหญ่ก็คือวิดีโอวิดีโอนะมันจะแคบลงมันจะเล็กลงฮะไว้ขยายแล้วก็ไว้มุมมุมมุมอะไรอย่างเงี้ยได้ครับไว้จุดจุดนี้จุดนี้จุดนั้นอยู่นั่นนะฮะครับ แล้วสามารถตั้งให้มันเลื่อนได้นะฮะ เนี่ยฮะตรงนี้ครับมุดเราตั้งแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ปรับจุดที่สองมันก็จะอยู่อย่างนั้นนะมุดเราปรับจุดนี้เอาจุดแรกอยู่อย่างนี้นะฮะ เรามาตรงประมาณที่หนึ่งนาทีปึ๊บ เดี๋ยวขอปรับซูมออกก่อน เราตั้งให้มันกลับมาอยู่เหมือนเดิม ก็ลองดูฮะก็ลองเล่นดูในจุดแรกมันจะขยับมานะฮะเรื่อยๆ นะมันจะค่อยๆขยับมาจนถึงจุดที่เราตั้งไว้นะฮะ จุดที่เราตั้งไว้ นะฮะ
And the kid surrendered? Instead,
มันจะค่อยๆมาช้าๆ
all I got for myself was a goddamn death sentence.
นะฮะ ถ้าอยากให้รู้สึกมากขึ้นก็ปรับไอ้จุดเนี้ยฮะถอยลงไปครับโอ้ข้างนอกเสียงอะไร กัน
Luckily, it was right around then that I heard Billy make his move.
แล้วลองเล่นดูครับ จะรู้สึกเลยครับ ไอเฮียจอใหญ่ฉันได้ยินว่าเออ เบาไม่ปิดเสียงแท็กนี้นะ เนี่ยจะเห็นนะภาพจะค่อยๆขยายนะฮะ มันจะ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 ที่จะตามที่เราตั้งไว้แล้วครับ ช้างน้อยเล่นทันเล่น War Thunder อีกแล้วอีหอกหัก นะ มันค่อยขยายเรื่อยๆอ่ะโอเคปิดไปไหม อะไรอีกอะเหลืออะไรอีกอะไอสัตว์กูไม่รู้จะสอนอะไรมึงแล้ว สอนอะไรอีกอะเหลืออะไรอีกอะ นะฮะถ้าเกิดมีอะไรสงสัยก็ทิ้งไว้ใต้ description หรือคอมเมนต์ไว้นะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าเออความหื่นครั้งหน้าเออปิกาจูครั้งหน้าทุยสำหรับวันนี้สวัสดี